คำเตือน วิดีโอนี้ไม่เหมาะสมกับผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ แนะนำว่าให้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ
สวัสดีค่ะ อ่ะ กลับมากันแล้ว จากเมื่อกี้หนูจ๋าลงไปแบบกินน้ำมานะคะ แล้วก็วันเนี้ยหนูจ๋าก็ คลิปเนี้ยหนูจ๋าจะมาลองเล่นเกมใหม่ๆดู ยังคงอยู่ค่าย PG มาดูกันว่าจะเล่นเกมอะไรดี อ่ะ เกมนี้แล้วกัน อะไรมันชื่อเกมอะไร 3 Monkey 3 Monkey อ่ะ ไปดูกันค่ะว่าเกมนี้มีอะไรกันบ้างนะคะ หนูจะลงทุนอยู่ที่ 420 บาทนะคะ วันนี้ อ่ะ มาดูกัน เราจะไม่เบ็ดสูง <laughs> ตามสไตล์หนูจ๋านะคะ ถ้าเป็นเกมใหม่แล้วโอ้
焼酎を飲みたいな。
เบ็ดได้ที่ ต่ำสุดที่ 1 บาท 1.80 บาท ส่วนรายละเอียดของเกมนะคะ ก็ลองเข้าไปดูกันค่ะว่า
いい温泉だね。
มีรายละเอียดเงื่อนไขยังไง อย่างที่บอกนะคะ ภาษาอังกฤษหนูจะอ่านไม่ออก ก็เปิดให้ดูเฉยๆค่ะ แค่นั้นแหละ <laughs> ว่ามันมีอะไรบ้าง ค่ะ ก็
焼酎を飲みたいな。
ดู ศึกษาดูแล้วกันค่ะ เดี๋ยวไปเราจะลองมาเล่นเกมนี้กันดู ภาพมันน่ารักดีนะ มันเป็นมังกี้แล้วแบบมีแบบลิงแบบใส่บิกินี่ปิดตรงตา
いい温泉だね。
เราจะเริ่มต้นกันที่เบ็ดรอ1บาทนะคะ อ่ะโอ้
嬉しい。
มาเลย กดแล้วก็มาเลย นี่เป็นเกมใหม่นะคะ ที่หนูจ๋าเพิ่งเข้ามาเล่น ดูว่า จะแตกไหม มันมี3ช่อง มีวาย มีลิง เข้าใจว่า โอ้ มาอยู่นะ เพิ่งจะเล่นไปแค่แบบแป๊บเดียวเอง ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ เข้าใจว่าไอ้วายตัวลิงเนี่ย ที่มันมีปิดหน้าปิดตา มันดูหื่นๆมาแล้วค่ะ อ่ะ โอเค มาดูซิว่ามันวาย3แถว
どうなるのかな？
มีอะไร มันจะได้อะไร ดูสิคะ ถ้าลิง3ตัวนี้มันได้อะไรอ่ะ คูณ3หรอ คูณ3แล้วไงต่อ ไม่ได้อะไรหรอ อ่ะ ไปต่อ คือยังไง ไปกันต่อสิคะ อ้าว ทำไมค้าง
いい温泉だね。
อ๋อ ค่ะ ไป ได้วายรอบเดียวเพิ่มเบ็ดเลย ตามนั้นเลยค่ะ
焼酎を飲みたいな。
auto spin 30 ไปเลย รอบที่แล้ว คลิปที่แล้ว หนูจ๋าเล่นแคนดี้บัต แล้วหนูจ๋า auto spin 30 เราจะมาใช้กับสูตรเกมนี้ดู สูตรหนูจ๋า สูตรหนูจ๋า หนูไม่รู้นะว่าคนอื่นเขาใช้สูตรกันอะไรยังไง แต่ว่าสูตรหนูจ๋าจะใช้ auto spin 30 ครั้ง แล้วมันจะแตก แล้วเรามาดูกันว่า อันนี้มันจะแตกยังไง บ้าง เอา เกมค้างอีกแล้ว ค้างปะเนี่ย ค้างแบบรัวๆ หนูไม่มา เข้าใจว่า ถ้าวายมันมาทั้งแบบ3หน้านี่คือน่าจะโบนัสแตกอ่ะ เกมนี้มันจะคล้ายๆอะไรนะFortune Mouse ปะที่มีแค่แบบ3ช่องอะไรอย่างเงี้ย ก็จะแตกต่างออกไป มีความน่ารักภาพสดใส เป็นลิงหื่น <laughs> ลิงหื่นจริงๆนะ ดูดิ <laughs> โอ้โห auto spin หนูจ๋ารอบนี้ไม่เข้าเลย ดูดิมันเป็นลิงหื่นจริงๆนะ เป็นลิงแบบ เอาบิกินี่มาปิดตา <laughs> แต่มันก็น่ารักนะ ภาพน่ารักดี ภาพสวยดี เพลงก็ได้อยู่ อะ ไป อ้าว มาอีกแล้วนะคะ ไอ้ ได้อยู่ คูณ3ไป ได้อีกไหม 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 โอ้ คุณถ้ามันได้มันก็จะได้มี red spin ให้ฟรีอีก ได้ไหม ได้ไหม ได้อะไร เย้
よくできたね。
Big win หนูจ๋ามาแล้วนะคะ กับ เกม Three Monkey นะคะ ครั้งแรกของหนูจ๋า หนูจ๋าขอเรียกว่า อ่ะ Total Win ได้ที่ 45 ขอเรียกเกมนี้ว่า ลิงหื่น เกมลิงหื่น <laughs> เนี่ยค่ะ ตัวคูณมันก็จะอยู่ประมาณนี้ ไปกันต่อ เบทตอนนี้หนูจ๋าอยู่ที่ 3 บาทนะคะ ท่านผู้ชม ดูซิว่า <laughs> หนูจ๋าจะได้กำไรไหม ทุกครั้งทุกคลิป กดเร็ว ถ้ากดเองนี่คือหัวร้อนใจร้อน ผู้หญิงนี่ไม่มีประโยชน์เลยนะ คือแบบได้มานี่คือไม่ได้อะไรเลยอะ 3 แถวเรียงกันก็ไม่ได้ <laughs> อย่ามาเอาไอ้ลิงหื่นมา ไอ้ลิงหื่นมา ลิงหื่นมาเต็มเต็มหน้าเลยมา มากดกันไป รัวๆ ไปค่ะ <laughs> ชอบอ่ะ น่ารัก มา ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ up to คูณ 15 red spin เนี่ยเห็นไหมลิงหื่นมาแล้วมันก็ มา คูณเท่าไหร่ คูณ2 ได้คูณ2เองเหรอ แปลกแฮะ ทำไมได้แค่คูณ2อ่ะ ปกติก็ได้คูณ3 อันนี้ได้เท่าไหร่ ได้ red spin อีกไหม ได้อยู่ big win มาอยู่ big win มาแล้ว มาดูกันว่ามันจะมี red spin อีกไหม มีปะ total win อ่ะ ไป อ่ะ ไปกันต่อค่ะ ไม่มี red spin นะคะ เอ๊ะเรา red spin มันมายังไงอะ ที่ red spin นี่คือเป็นที่เป็น free spin เนาะคือเวลาที่แบบวายไอ้ลิงหื่นมันเข้าเนี่ยลิงหื่นมันเข้ามา อะ ลิงหื่นเข้ามาปุ๊บได้คูณ3อะ อันนี้น่าจะได้เห็นปะน่าจะได้ red spin ใช่ไหมน่าจะมีแบบลิงหื่น2แถวปะได้ต่อเฮ้ยลิงหื่นมันเข้ามา2ช่องนะคะท่านผู้ชมคูณเท่าไหร่คูณ3มา big win มา big win มา ปุ่ม ไม่มากก็น้อย ดูท่านผู้หญิงอะดูมันเต้นดิ <laughs> ถ้าเรา win หนูจ๋ารอบนี้อยู่ที่52นะคะไม่มากไม่น้อยค่ะ ไปต่อค่ะ ไป เนี่ย <laughs> คุณผม
いい温泉だね。
อันนี้หนูจ๋าก็ให้ดูนะคะว่าแบบว่า ตัวคูณแต่ละอันมันคูณเท่าไหร่บ้างมันถึงได้มา52อะนะคะไป ยังได้อยู่ไปกันต่อ ไปกันอีกอ่ะ เนี่ยค่ะ ตัวนี้คูณเท่านี้ค่ะท่านผู้ชมดูตามเนาะ ว่าถ้าตัวนี้มันจะได้มาเท่าไหร่ ลิงหื่นมาอีกหน่อยสิชอบจังเลย เอ้ยลิงหื่นมาอีกแล้วแต่ว่าทำไม <laughs> budget หนูจ๋ามันจะหมดละ <laughs> ยัง มาลิงหื่นมาไหมลิงหื่นจะมาไหมลิงหื่นจะมาไหมไม่น่าจะมา แต่ก็ได้คูณ2มาอยู่ หนูท่าเต้นอะไรดิ <laughs> ได้อยู่นะคะ คุณผู้ชมแบบคลิปมันอาจจะนานหน่อยแต่ว่าอยากให้ดูไปจนแบบวินาทีสุดท้ายว่า กับเกมใหม่ที่หนูจ๋าเข้ามาเล่นทรีมังเนี่ยของค่าย PG เนี่ยมันจะแตกไหมเนาะ แล้วเราก็ ค่อยๆเล่นไปดูไปว่าเอ้ยมันมาวายมาอีกแล้ว หนูจ๋าไม่เรียกว่าวายดีกว่าลิงหื่นมา ได้ big win อยู่ ถึงแม้หนูจ๋าจะ ยังขาดทุนอยู่แต่ว่า big win ก็ยังเข้าอยู่นะคะป่ะ red spin ก็มาแล้ว มาเซลิงหื่นมา ไม่มาเว้ย ดูซิอะจะให้อะไรหนูจ๋าเห็นปะผู้หญิงแม่งไม่มีประโยชน์เลย <laughs> ไม่ได้อย่าพูดอย่างนี้มีดิ <laughs> ไปต่อค่ะ อะ รัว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 กดรัวรัว มาหนูลิงหื่นหนูจ๋ามาอีกแล้ว คูณ3ไป ได้อีกไหมได้ red spin ไหม red spin จะมาไหม red spin ก็มา ไป ลิงหื่นมาไหม ลิงหื่นมาไหม ลิงหื่นไม่มานะคะแต่มาที่คิวมาค่ะ
よくできたね。
มาค่ะนะจะได้กันอยู่ที่เท่าไหร่21 บาท ที่ลิงหื่นกับพี่คิวนะคะ <laughs>
楽しかった？
แล้วกาตา <laughs> น่ารักจัง เนี่ยค่ะ ไปกันต่อ วันนี้หนูจ๋า ถ้าหนูจ๋า อยู่ลดลงที่200หนูจ๋าจะพอ เพราะว่ารอบที่แล้วหนูจ๋าได้กำไรมา200 เท่ากับว่าเท่าทุน เก็บทุนนี้ไว้เล่นวันต่อไป คลิปต่อไป <laughs> หรือ ถ้าได้กำไรที่500ก็จะพอ เท่ากับว่าทั้ง2คลิปที่หนูจ๋าเล่นมา หนูจ๋าก็จะได้กำไร500บาท เรามีเป้านะ โอเค มันลงไปแล้ว ลงไป อ่ะ เอาให้รัวๆเลย ไป รัวๆไป ไป ไป เฮ้ย มันลงไปแล้วว่ะ อ่ะ วายยังมาอยู่ วายยังมาอยู่ จะหยุดกันดีไหมท่านผู้ชม กดเพลิน ลงไปเลย 180 บาทเนี่ย ยังไม่ยอมหยุด ไอ้หนูจ๋ามันยังไม่ยอมหยุด นี่ รอบนี้มันมา2แถว6ตัวเลย ไอ้ลิงหื่น คูณ5ไปครับ ไป มันก็ได้เรื่อยๆอยู่นะ เกมเนี้ยมัน อุ้ย mega win mega win มา super mega win จะมาไหม ไหนดูสิ ไม่มา super mega win ได้มาอีก138 บาทนะคะ หยุดได้ยังเนี่ย เอ้ย297 มาไหม วายมาไหม อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย มาให้ดูหน่อยสิ อยากรู้ว่าถ้ามาครบน่ะจะได้อะไร อยากรู้ว่าถ้าวายมาเต็มหน้าน่าจะได้แบบ super mega win ด้วยอะไรอย่างเงี้ย ตึง ตึง ไปกันต่อค่ะ อุ้ย ได้มาแล้ว 186 นะคะ total win ของหนูจ๋ารอบนี้ กับลิงหื่น 2 แถว <laughs> ค่ะ เนี่ยค่ะ ไปกันต่อ ยังไม่หยุด เราจะเอากันที่ 500 แต่ถ้าเราลงไปที่ 200 เราก็จะพอ เรามีเป้ากันที่เท่านี้นะ ท่านผู้ชมวันนี้กับเกม Three Monkeys นะคะ ส่วนลิงก์ของเกมนี้เดี๋ยวหนูจ๋าจะแปะไว้ให้ที่ใต้คลิปเหมือนเดิม มันมาอีกแล้วลิงหื่น ไป ลิงหื่นฝั่งนี้มันจะได้แค่คูณ1 ส่วนลิงหื่นอีกฝั่งขวามันจะได้คูณ3 อย่างนี้เหรอ ใช่ปะ น่าจะใช่นะ ได้น้อยจัง ไปกันต่อค่ะ เอารัวๆ รัวๆ งูงู เย่ สังเกตที่ลิงใต้เราไอ้ลิงหืดอะพอเวลามันแบบไม่เข้ามันก็ทำหน้าเศร้านะหนูจ๋าเหมือนกันอะ หนูจ๋าก็หน้าแบบเป็นหน้าหนุ่มจ๋าเหงาอะ เย่ เย่ ไปกันต่อค่ะ อ่ะ ลืมดูเลยกดเพลิน200ละ <laughs> ลดเบ็ดกันหน่อยแล้วกัน ลดไหมลดหรือเพิ่มไป เอาไง free spin ไป
いい温泉だね。
อาการลังเลของหนูจ๋าเป็นอย่างนี้ทุกทีจะเอาไงดี10ดี30ดี ไป นะเนี่ยคนโลกมันเป็นอย่างนี้แหละค่ะลดลงมา โอ้มันก็ยังมาอีกนะคะยังได้เรื่อยๆอยู่ คลิปมันอาจจะแห้งๆหน่อยนะคะแต่ว่าเราก็ยังได้ลุ้นอยู่ อย่าเห็นปะ มันอยู่แถว3เนี่ยแถวด้านขวา ก็คูณ3ได้เลสปินมาอีกแล้ว ลิงหื่นมาลิงหื่นมาลิงหื่นมาไหม ไม่มานะคะ ลิงหื่นไม่มา เย่ total win ของหนูจ๋าได้มา24 บาท ยังไปกันต่อค่ะ จะเอาให้หมดตัว แกบอกไป2รอบแล้วนะว่า200แกจะหยุดเล่นเมื่อไหร่แกจะหยุดเล่นเนี่ย <laughs> ยังสนุกอยู่อ่ะกดไปรัวๆ ตอนนี้หนูจ๋าเป็ดอยู่ที่ 4.50 บาทนะคะ โลภ ไปกันต่อ เย่ เย่ มา รัวรัว ไปค่ะรัวรัว ได้อยู่ ไป ดูซิว่าหนูจ๋าจะหมดตูดไหมเนี่ย ว้าว ไปค่ะ จะร้อยจะหมดตัวแล้วนะ100เดียวแล้วนะหนูจ๋าไหนแกว่าก็จะเอาแค่200ลดมาลดกันหน่อยแล้วกัน <laughs> ลดกันไปที่จุดเริ่มต้นนะคะ 1 บาท 80 สตางค์ค่ะ <laughs> ขำๆ กลัวตังค์หมดมาอีกแล้วลิงหืนลิงหืนลิงหืนมา เอ๊ะก็ไม่นะ ทำไมลิงหืนมันแล้วแต่หรอว่าอะไรเข้ามาเราจะได้เป็นคูณ3หรอเพิ่งสังเกตว่า อ่ะได้เลสปินมาด้วย มาอุ้ย มาลิงหื่นอีกหน้าหนึ่งมา คูณเท่าไหร่คูณ2ไป big win หนูจ๋ามาแล้วนะคะใกล้หมดตัวแล้วแต่ big win ก็ยังมาได้อยู่ค่ะ ไปที่28 บาท total win สรุปอยู่ที่40 บาทนะคะขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วยังค่ะหนูจ๋ายังไม่หยุดค่ะ ยังไปกันต่อค่ะ ไปไป ไป ก็รัวๆไปเลยรัวๆไปเลย ให้มันหมดไปเลยเนี่ย มันจะหมดไหมไปให้มันหมดเลยแล้วกัน อ่ะ <laughs> ขำอะ พอแบบจะหมดตัวแล้วก็ลด กดไปเลยเหลืออยู่ที่เท่าไหร่97 บาทไป90 บาทละไป ไปเอาให้หมดตัวไปเลย ไปค่ะ ไปค่ะ ไปกันต่อ ไปยังไม่หมดยังไม่หมด เอาให้หมดตัวเลย นะพี่ลิงหื่นมาแล้ว พี่ลิงหื่นมาแล้วความหวังของเราคูณ4พี่ลิงหื่น อุ้ยเอ้ย ลิงหื่นลิงหื่น6ตัว ลิงหื่น6ตัวคูณเท่าไหร่คูณ6เอ้ย <laughs> เห็นไหมคุณผู้ชมคือคุณผู้ชมต้องรอดูนะพอแบบสังเกตดูนะ แทบจะทุกคลิปหนูจ๋าแม่งลดลงมาแล้วแบบจะมาได้ mega win แบบท้ายๆตลอดอะ อยากให้ดูจบทุกคลิปอะ ได้ไหมจะได้มาอีกไหม พี่ลิงจะมาปะไอลิงหื่นมาไหม มาไหมมาไม่มาไม่มานะคะ ไป นะ ก็ยังได้อยู่ Mega win นะจะมาถึง super mega win ไหม มา super mega win นะคะ รอบนี้ถึง total win หนูจ๋าอยู่ที่162 บาท <laughs> จาก70 กว่าบาทขึ้นมา237 บาทแล้วตอนนี้นะคะ เนี่ยคุณก็ดูตัวคูณแล้วกันว่าเท่าไหร่ เฮ้เฮ้เฮ้ bet น้อยๆมันจะมาท่านผู้ชมจริงๆพูดจริงๆเลยเนี่ย ติดตามคลิปหนูจ๋านะทุกคลิปนะคะ จะพยายามแบบ คือไม่บางเกมมันก็แบบต้องใช้เวลาในการเล่นนะนึกออกปะจนวินาทีสุดท้ายอ่ะ มันก็จะมาอะไรอย่างเงี้ยจะหมดตูดแล้วอย่างเงี้ย ก็มายังเข้าอยู่ อ่ะไปกันต่อ หนูจ๋า ตั้งไว้ว่าถ้าได้แค่200อ่ะหนูจ๋าจะพอเนี่ยตอนนี้คือมันขึ้นมา200ให้หนูจ๋าแล้ว ไป ไป ไปได้อยู่ยังไม่หมด ได้อีกไป ไป เอ๊ะหน้าลิงมันตลกมากเลยอ่ะท่านผู้ชม ได้อยู่อ่ะเจ้าเหลือกันที่แค่200เนาะแล้วก็จะปิดคลิปแล้วพอละ อ่ะ พอแล้วนะคะเพราะว่าหนูจ๋าบอกไว้แล้วว่าจะเหลือแค่ที่200แล้วปิดคลิปแล้วเราก็จะมาเจอกันใหม่ในเกมหน้าสวัสดีค่ะ